สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ คลิปนี้จะเป็นสูตร2ตัวบนตรงนะครับ เป็นสูตรเก่านะครับที่ลงไว้จากงวดที่แล้ว ที่เราลงไว้นะครับสูตรนี้ หลัก10ได้4 5 6นะครับหลักหน่วยได้7 8 0ผลรางวัลที่ออกก็คือ270นะครับ270หลักหน่วยเลข0แต่ว่าหลัก10นี้ผิดนะครับ ไม่มีเลข7นะครับแต่ว่าผมตอนแรกว่าจะเปลี่ยนสูตรนะครับ ก็คิดไปคิดมาก็ลองเอากลับมาใช้ดูนะครับจะปรับสูตรเพิ่มอีก1ตัวนะครับเพราะว่ามันไม่ห่างนะครับ4 5 6 7นะครับเราลองปรับสูตรดูนะครับเผื่อว่างวดนี้กลับมาเดินต่อ ก็จะปรับเพิ่มเป็น4ตัวนะครับ เพิ่มไปอีก1ตัว ลองดูอีกสักงวดนะครับผม แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสัก3งวดนะครับ จากงวดวันที่16กุมภาพันธ์ลงมา เส้นสีแดงนะครับเป็นหลัก10เราก็จะใช้ตำแหน่งหลักแสน หลัก10ล่าง แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2นะครับบวกกัน4บวก3เป็น7 7บวก7เป็น14นะครับได้เลข4ลด1แต้มนะครับแล้วก็เดินหน้าอีก2แต้มก็จะเป็น3 4 5 6หลัก10นะครับหลักหน่วยใช้หลัก10บนนะครับ แล้วก็มาบวกหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่2หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1ก็จะเป็น0บวก8บวก0ได้เลข8 8บวก1เป็น9นะครับ9บวก2เป็น11 3ตัวนะครับหลักหน่วยหลัก10 4ตัวเดี๋ยวตอนท้ายเราค่อยมาจับคู่นะครับ แล้วก็เอาสูตรแต้มรวมมาตัดดู ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดต่อมา1มีนาคมนะครับออก8 3 5 5 3 8 2ตัวล่างออก7 3นะครับตัวที่มานะครับหลัก10คือเลข3หลักหน่วยคือเลข8 งวดต่อมานะครับหลักแสนคือเลข8 8บวก7เป็น15 15บวก6เป็น21ได้เลข1นะครับ ถอยหลัง1แต้มก็จะเป็น0นะครับเดินหน้า2เป็น2เป็น3 0 1 2 3นะครับ หลักหน่วย3บวก8บวก0เป็น11นะครับ ได้เลข1ตัวแรกเพิ่ม1นะครับเป็น2ตัวนี้เพิ่ม2เป็น4นี่1 2 4ผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ16มีนาคมออก890 422ตัวที่มาหลัก10คือเลข2หลักหน่วยก็เลข2นะครับ2 2งวดต่อมานะครับ8บวก1เป็น9 9บวก6เป็น15ให้เลข5นะครับถอยหลัง1นะครับเป็น4เดินหน้า2เป็น6เป็น7นะครับ อันนี้คือสูตรเก่านะครับแต่ว่างวดนี้ปรับเพิ่มมาอีก1ตัวนะครับ ได้4 5 6 7หลักหน่วยนะครับหลัก10บน คือเลข2 2มาบวก2เป็น4 4บวก3เป็น7นะครับ ได้เลข7ตัวแรกเพิ่ม1นะครับเป็น8 8เพิ่ม2เป็น10นะครับได้780ผลรางวัลที่ออกนะครับ1เมษายนที่ผ่านมา472 270หลัก10เลข7หลักหน่วยเลข0อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับ เข้ามาทั้งหมดก็จะเป็น6งวดนะครับ รวม งวดที่ผ่านมาปรับสูตรใหม่ด้วยนะครับ ก็จะเป็น6งวด ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับงวดที่จะถึงคำนวณจาก1เมษายน เพื่อหาผลของงวดวันที่16เมษายนนะครับหลักแสนคือเลข4 4บวก0 4บวก7นะครับเป็น11ได้เลข1ลด1นะครับได้เลข0เดินหน้า2แต้ม2แล้วก็3 0 1 2 3หลักหน่วยนะครับหลัก10บนคือเลข7 7บวก3เป็น10บวก3อีกเป็น13 ตัวแรกบวก1นะครับ แล้วก็บวก2 3บวก1ได้เลข4 4บวก2ได้เลข6ได้3 4 6นะครับเรามาจับคู่กันนะครับ หลัก10 0 1 2 3ทั้งหมดก็จะเป็น12นะครับ12คู่ชุด หลักหน่วย3 4 6ทั้งหมดได้12ชุดนะครับ ก็จะมี 0 3 0 4 0 6 1 3 1 4 1 6 2 3 2 4 2 6 3 3 3 4 3 6นะครับ ทั้งหมด12ชุด ถ้าเราเอาแต้มรวมนะครับมาตัด แต้มรวมลงให้ดูแล้วนะครับ2สูตร อันนี้สูตรเก่านะครับที่ลงประจำนะครับ แต้มรวมได้1 2 3 4 5 6เรามาดูตัดจากสูตรเดิมก่อนนะครับ2 3 4 5 6มีคู่ไหนที่ตรง อันนี้แต้ม3แต้ม4แต้ม6อันนี้คือเข้าแต้มนะครับ แล้วก็แต้ม4แต้ม5แต้ม7ไม่มีนะครับ แต้ม5แต้ม6แต้ม8ไม่มี แต้ม6แต้ม7ไม่มีแต้ม9ไม่มีนะครับ ก็จะเหลืออยู่1 2 3 4 5 6 7 8เหลืออยู่8คู่นะครับเหลืออยู่8คู่ ทีนี้ ถ้าเราเอาตามแต้ม2สูตรเทียบชนนะครับ แต้มที่ชนก็จะมีแต้ม1แต้ม2แต้ม4แต้ม5ถ้าเรามาดู แต้มชน แต้ม1แต้ม2แต้ม4แต้ม5นะครับ ก็จะมีแต้ม4นะครับ แต้ม5อันนี้คือ ชน2สูตรนะครับ แต้ม6ไม่มีแต้ม6ไม่มีมีแต้ม5นะครับ อันนี้ที่ชน2สูตรนะครับแต้ม4ก็จะเหลืออยู่4คู่นะครับก็จะเหลือ0 4 1 4แล้วก็1 3 2 3นะครับ1 3 2 3 4คู่ ที่ตรง2สูตร ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าส่วนตัวผมนะครับให้เลือกอีกนะครับก็จะเลือกแค่2คู่นี้นะครับ04กับ14แต่ถ้า4คู่ก็1 3 2 3นะครับจะมีคู่ไหนมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับเป็นสูตร2ตัวบนตรงนะครับของงวดวันที่16 เมษายนนะครับที่จะถึงเรามารอลุ้นกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่ใช่ภาพรวมทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูภาพรวมชุดสรุปอีกทีหนึ่งนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ